การศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จเวลาของธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในทุกส่วนของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นกระแสไหลเวียนธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตำแหน่งละเอียดสุด คือศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถึงตำแหน่งหยาบสุด คือจักรวาลมนุษย์ ที่มีธรรม ทั้งหมดไหลเวียนอยู่ในท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ การไหลเวียนธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปตามเส้นทางสายกลาง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ทุกท่อทานธรรมบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นชาวศิวิไล เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้ รักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่ไหลเวียนอยู่ในท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนเป็นการเกิดขึ้นใหม่ๆ ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรม ทุกธรรมที่ไหลเวียน อยู่ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ ของแต่ละท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สังเกตอย่างละเอียด ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง ให้เส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิตเป็นยังอยู่ ปกติ ทานศีลสมาธิปกติ สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ ปกติ รวบรวมสมบัติทั้งละเอียดทั้งหยาบ ได้เพิ่มมากขึ้น เป็นปกติ ด้วยการศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน รุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้ขยายพื้นที่ขยายขนาด รุกเข้าหา ส่วนที่มี ธรรมทั้งหมด ส่วนที่มีธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ไหลเวียนอยู่ในท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เชื่อมโยง ด้วยเส้นทางสายกลาง เส้นทางการไหลเวียน ของกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด อยู่ในสภาวะรุกเข้าสู่ ธรรมทั้งหมดรุกเข้าสู่ธรรมกิเลส เป็นปกติตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลา อาจหาญร่าเริง ในธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดทนคือบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อ ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ รวมกันเป็นกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลส ได้เพิ่มมากขึ้น อย่างรวดเร็ว เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เปลี่ยนจากธรรมกิเลส เพิ่มมากขึ้น อย่างรวดเร็ว ดังตัวอย่าง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรา ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทั้งหมด จากธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ที่ท่านทั้งหมด อดทนคือบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อาจหาญร่าเริงในธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลส ด้วยความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ไม่เบื่อหน่าย ไม่กลัวไม่กังวลไม่ท้อแท้ สิ้นหวังหมดหนทางไม่ติดขัดคับข้องใดๆไม่มีวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ใดๆที่ขัดขวาง การรักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เปลี่ยนวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมด เปลี่ยน การทำงานของก ทมขอ ที่เป็นการไหลเวียนกระแสธรรมกิเลส ที่อยู่ในท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นโอกาสของการ รวบรวม รักษาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆได้เพิ่มขึ้นตลอดเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่มาก เป็นโอกาสในการรักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่มากขึ้น สร้างความไม่ประมาท สร้างความปลอดภัย ให้กับชีวิตเป็นยังอยู่ ให้กับธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพิ่มมากขึ้น อุปสรรค ปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ที่มาก ทำให้ ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มากขึ้นไปเรื่อยๆ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มากขึ้นไปเรื่อยๆ การสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการจากธรรมกิเลส ที่สร้างโครงสร้างกทมขอ สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่มากขึ้น เป็นการกระตุ้น เป็นโอกาส ให้เกิดการรักษารวบรวม ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มากขึ้นอย่างรวดเร็ว ยิ่งมี วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ที่มาก ที่มาจากธรรมกิเลสที่มากขึ้น ยิ่งเป็นโอกาส ของการรักษารวบรวม ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่มากขึ้น ยิ่งอาจหาญร่าเริงในธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เพิ่มมากขึ้น ยิ่งปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ให้เส้นทาง ไม่เป็นสื่อนำไม่เป็นท่อทาน ให้กระแสธรรมกิเลส ไหลเวียนอยู่ในตัว ของเรา เพิ่มมากขึ้น วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่มาก ยิ่งทำให้ประกอบเหตุ สังเกตผล ทนเอาเถิด ประเสริฐนัก ทำหยุด เป็นตัวสำเร็จ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งทำให้ ปรับปรุงพัฒนาตนเอง จากการประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก เป็นทานศีลสมาธิ ที่บริสุทธิ์ปกติสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้น เป็นการละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ครบถ้วน สมบูรณ์มากขึ้นตลอด ปรับปรุงพัฒนาตนเอง ให้เป็นปกติ ตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลา เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ได้จากการ ดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ดึงดูดบ่อเกิด ซึ่งกันและกัน ดึงดูดบ่อเกิด ศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เกิดการพัฒนาปรับปรุง สร้างขึ้นใหม่เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆไม่ ซ้ำธรรม อย่างสมบูรณ์ ตลอดทุกอนุเวลาตลอดเวลาเป็นปกติ ไม่เบื่อหน่ายไม่ถูกหลอกลวงต้มตุ๋นจากธรรมกิเลส ให้ละ ปล่อยวาง หลุดออกจากการศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิด รับรู้ จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงทำให้หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด อย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ หยุดการไหลเวียนกระแสธรรมกิเลส ที่อยู่ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนเป็นกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนเป็น ส่วนที่ละเอียดขึ้น เปลี่ยนโครงสร้างกทมขอ เป็นโครงสร้างกัลยาณมิตร เปลี่ยนวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นสมบัติทั้งละเอียดทั้งหยาบเพิ่มมากขึ้น ดังตัวอย่างผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ที่ รวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ ทุกภพทุกชาติ เกิดเป็นสมบัติทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นสมบัติจักรพรรดิ เป็นสมบัติบรมจักรพรรดิ เป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมด ทั้งจักรวาลมนุษย์ เป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมด ทุกทวีปทั้งสี่ทวีป เป็นเจ้าของ สมบัติ จักรแก้วดวงแก้วนางแก้ว ขุนคลังแก้วขุนพลแก้ว ช้างแก้วม้าแก้ว ทั้งระดับมนุษย์ระดับ ทิพย์ระดับธรรม เป็นเจ้าของ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เกิดขึ้นจากการดึงดูดบ่อกเกิดของศูนย์กลาง ดวงกลม ทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบกันขึ้นเป็นปัจจัยสี่ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ทำให้สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต สามารถ พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนธรรมกิเลส เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆได้สำเร็จ ตลอดเวลาเป็นปกติ รวบรวมสมบัติทั้งละเอียดทั้งหยาบเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพิ่มมากขึ้น ประสบ ความสำเร็จ ในการรักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างชาวศิวิไล สร้างสังคมชุมชนประเทศ ยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สำเร็จตลอดเวลาเป็นปกติ จากการ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลา อย่างสมบูรณ์ พัฒนาปรับปรุง ประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ให้สมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาปรับปรุงจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสำเร็จสมบูรณ์ ยิ่งยิ่งขึ้นตลอดเวลาเป็นปกติ เรา มีต้นแบบ จากผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่เราสังเกต อย่างละเอียด ได้ไม่ยาก มีครูบาอาจารย์ของเรา คือท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เป็นของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยที่เป็นของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ที่ท่านนำ ให้พวกเรา รักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างชาวศิวิไลสร้างชุมชนสังคมประเทศยุคชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆกับท่าน ติดท่านไปทั้งหยาบ และละเอียด เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับท่านทั้งหยาบ ทั้งละเอียด ใกล้ชิด ไม่หลุด ไปเป็นคนพาล ไม่ถูกหลอกลวง ให้เป็นคนพาล ไม่ถูกหลอกลวงให้เป็นทาสรับใช้ ทำกิเลส ที่หลอกลวง ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียนให้กับธรรมกิเลส หลอกลวงให้ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ที่เป็นธรรมโลภโกรธหลง ที่ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นชีวิตที่หลอกลวง ผิดปกติ ไม่สุขไม่เจริญไม่รุ่งเรืองไม่สำเร็จชีวิต ไม่ได้ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพของตนเอง ไม่ได้รวบรวมสมบัติ ให้เป็นของตนเอง เรา จึง ทำ ตามครูบาอาจารย์ของเรา ที่ท่านนำให้เรา ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร